สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้สาวอีสานพากินพาม่วนสิพามากิน หั่งเพิง คือเอิ้นว่าหยังเกาะ
ผึ้งหลวง
ผึ้งหลวง โอ้เพิงหลวงผึ้งหลวงว่าซั่นโอ้ยแต่เว้าก็ยังตกลาวเนาะพี่น้อง
ผึ้งของตะเวน
เพิงหลวง ผึ้งหลวงเพิ่นว่าเด้ น้ำเต็มอะยะย่อบ่ได้มันหนัก หั่งบักใหญ่สาวอีสานไปเอามามื้อนี้
ของตะเวนมาดิ สมัยตะกี้ผู้เฒ่าเว้าว่าควายตอดควายน้อยตายเบิดแล้ว
สิมีเสียงพายกระซิบมาแน่เด้อสวดให้กินเพิงหั่นนั่นไล่เพิงนี้ออกเบิดเหลือแต่หั่งมัน มามื้อนี้มากินกันเลยมื้อนี้ขออนุญาตใส่จานห้องแน่เนาะเพราะน้ำหวานมันไหล อืม คือยั่วแท้ สิมาซื้อมาหยังก็มาซื้อเด้อพี่น้องขายบ่แพงดอก แม่มึงแบบนี้ เป็นโตเป็นโตบุญน้ำพึ่ง อืม หอม
มึงก็เว้ามึงก็เว้าประวัติให้เพิ่นฟังนำแหน่
ครับ
สมัยแต่กี้
มันหวานแห้ง
แม่ใหญ่เลี้ยงอยู่ทุ่งนี่ตอดควายน้อยตาย
สมัยตะกี้ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนาะ ไปเห็นห้างผึ่งนี่โว้ยเลี้ยงนิ้วสัญญาณมันตอด
ผู้เฒ่า
ตายทำมานะจ๊ะโปลกปก
ผู้เฒ่าว่านี่ตอด
อืมผู้เฒ่าว่าเด้แถวบ้าน
ตอดควายน้อยตายพุ่นเดะ
อืมเสียเส้น ไปหาอันนี้ ถือเพิงตอด ตอดนั่นละมันจังโปมันจังไงเนาะเอามา เอาอีกเลย ป้าดอย่างย่อยพี่น้องมือเนี่ยแต่มันเหนียวมือ สาวอีสานเหนียวมือสาวอีสานกระแดะเนี่ย
เดี๋ยวได้
โอ้ย น้ำเพิงเฮียเบิดมันย่อบ่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ตอดเด้บ่เห็นหูเด้
มันเฮีย <laughs> อุ้ยบุญบุญบุญพี่น้อง สิมาอ่างอ่างมันสิบ่ย่อยเบิ่งสาวอีสานสิเฮ็ดให้เบิ่ง พุ่น น้ำหยดอู้ตัวหน่อยมัน อืม ว่าเป็นแต่เอาข้าวเหนียวมาจำเนาะ อืม อืม หวานหวาน แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินง่ายดอกเด้
อืม คนกสิบาสาวอีสานมากินทุกทีบทุกแดนเนี่ย ของดีได้นี่สาดและเทียกับบ่พอ แหดคอ น้ำผึ้งก็เจ้าขายขวดละพันขวดละห้าร้อยพุ่นเด้อนี่ อันนี้เว้ย ไปเอามาดิกินซื่อๆหากินเป็นหากินอยู่กินเป็นสาวอีสานนี่ เบิ่งสิอ่างตัวอ่อนมันก่อน ผู้ใดสิซื้อก็มาซื้อแต่บ่ขายดอกมันสิเบิดก่อนสาวอีสานสิกินเบิดนี่ล่ะ ตายอะหยะเด้เนาะ อืม ปวดแขวแล้วล่าสุด หวานหลาย ทอดใส่ไข่ก็ได้เด้อพี่น้อง เฮ้ยยายยายทอดใส่ไข่ เอาไปยังก่อน อุใส่ใบตองน่ะไหม เฮ้ยยังมุกใส่ใบตอง ก็ได้ สาวอีสานกันสิ แต่ว่าสาวอีสานมักแบบนี้ น้ำหลายๆเยอะๆอืม แซ่บ ตัวหน่อยมันก็มีเด้ กินไปกินมาตอดปาก
จัก
โอ้โห หยดติงติง โอ๊ยเป็นแต่เอาข้าวเหนียวอ่อนๆมาจำเลย อืม เด็กหน่อยอย่าเบิงอย่าไปกินตามเด้อเด็กหน่อยเบิงแล้ว หามาเบิงคลิปนี้ ไปกินบ่เอาโตมันออกปากโปลกปกนะจ๊ะ อืม อืม ล่าสุด หายแล้ว อืม ผู้ใดบ่เคยกินก็กินเบิ่งเด้อ แต่เด็กหน่อยอย่าไปกินเด้ เห็นบอกผู้เฒ่าพาว่า มันไปหาพากันกินเด้ ตอดปากผู้ผู้เฒ่าเอามากินขี้ตัวเด็กหน่อย พอสาวอีสานนี่เฮ้ย มึงอย่าไปหากินเด้อห้างเพิงห้างมิมนั่น ตอดปากโตลกปกเด้อสันกินยังบ่ได้เพิ่นนั่นกินบวยบวยตัวไม่คนอื่นกิน
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อืม
สมัยแต่ก่อน
สิมีเสียงแน่เด้อมันนี่อัดนอกบ้าน มุมหลังบ้าน
ผู้ใดเป็นผู้สาวนี่ห้ามไต่ฮังผึ้งพู้นแหล้ว
อืมผู้ใดเป็นผู้สาวหามไตห้างผึ่งเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า บ่ได้มันสิไปตอดมันสิอัดหูไว้
หารูบ่พ้อเดะ
หาหูบ่พอบาดนี้เอ้ยบ่ได้ผัวซ้ำ โอ้ อืม กินเบิดนี่เบาหวานขึ้น
โอ้ย คิดฮอดอ้ายทิดเคนกับอ้ายทิดหลอดอยู่บ้านเดะ กินฮังผึ้ง
คือถอดอีเมีย มักมัก ห้างละพันก็ซื้อกิน ห่างๆเด้เพิ่นซื้อ อยู่นี่บ่มีไผแย่งกินเด้ มันขายอีสานอยู่ หากินบ่เป็นสาวอีสานก็ ไปเลย เอาควันไปอูดมันแม่มันหนีเบิด บาดนี้เอานี้ลงมาวุ้ยน้ำหวานเต็มคุอะญะพุ่น เต็มถาดได้นี่ ย่อบ่ได้มันหนักคันสิย่อไปไกลๆให้พี่น้องเบิ่งกะ ย่านมันหาดเนาะ หาดหูจักบ่พี่น้องหาด ย่านมันเหีย อาจจะมีเสียงรบกวนแน่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไทยมุมหลังบ้านนะจ้า ตัวมันยังยิบยับยิบยับอยู่น้องเอ้ย หวาน หวานไหล แหกล่าสุด
อืมอืม
บอกกุ้งกับเอามีดมาให้ก็แล้วทิม
ไอ้เนาะ
โอ้ยหมุกใส่ใบตองไว้หนู เป็นบ้าเอาไว้นี่เอาตัวคอเอาตัวนี่ไปใส่ถอดคันล่าสุดลูกก็ห้องไห้นำ
อีหมด
ย่านแม่กินตอยกินเผิงย่าน อืม อืม
ศาสดาก่อนพระพุทธกาลนี่เพิ่นบอกว่าผู้ใดตีเพิ่งนี่ครอบครัวสิแตกแยกพุ่นเดะ
เออมีพระเทศนะพี่น้องเอ้ย ล่าสุด อาจารย์มาห้องไม่ได้ห้องทับ อืม
ปัดกินอะไรโลด
อืม
มีแต่สิ มันเฮ็ดคือคือนะแม่อู้
โอ้ยุงกัด ยุงกับกัดเพราะยุงมุมหลังบาดยังมันยุงหลายเดี๋ยวเว้ยจนเมื่อยเออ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 โอ้ย อ่าเด็กดักมึงเอ้ย นี่
นะแต่ว่าลมไอ้
อืม เจ๋งมั้งเหรอ อืม แซ่บไร สาดและเที่ยก็ไม่ได้กิน โอ้ย แหกข้อแล้วล่าสุด ไปบ่เป็นแล้ว อิ่มอายะ ฝุ่นตัวมัน ไข่มดแดงกับสิเทาแน่กับสิคือเมียเป่งอยู่เด้เปรียบเทียบกับห้างผึ้งถ้าห้างมันอ่อนๆมันสิเป็นแบบ แซ่บกว่านี้เนาะแต่อันนี้ก็แซ่บมันเป็นมันๆมันๆตัดหวาน โอ้ยอยากย่อน้ำผึ้งให้พี่น้องมึงเด้เนาะแต่ยานมันขวม มันหนักไหลาย น้ำเต็มอายะ เฮ็ดหน้ายี่ๆแนวสิบ่มันบ่แซ่บ มันแหก แหกคอหูจักบ่ มันแหกคอน่ะ อืม แซ่บหลาย ติดอยู่ดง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  ไผกินบ่เป็นอย่าไปกินเด้อมันสิเบียเด้เอามาให้สาวอีสานกินผู้เดียวก็พอ ผู้ใดได้มากก็เอามาฝากเด้อ สาวอีสานก็สิ ผู้ใดมีหั่งก็บอกมาเดี๋ยวสาวอีสานสิไปเอาเองเลยลุยอย่างเดียวสองนี้ วิธีการไปเอา บ่ได้ทายเลยพี่น้องเรียนหนีเพิง ข้าได้ไปทายหันต่อตายทำมาบ่มีหูให้เขา เอา คลิปมันสิยาวมื้อนี้สาวอีสานก็สิไปก่อนสินั่งกินไปเรื่อยๆนี่ล่ะ อ้าว อยากย่อยเบิ่งอยากไปอ่างไกลๆอ่างกันเจ้าบาท อืม พูดโอ้ย เฮียซ้ำน้ำหวานมัน ขวมบัดบัดนี้ ข้าจะอ่างพี่น้องไร เอ้า มื้อนี้สาวอีสานพากินพาม่วนสิลาไปแล้ว แหกข้อไหลสิไปกินน้ำนะจ๊ะ เอาสาวอีสานกับสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดเบิร์ดอย่างด้วยสาวอีสานกับพากินคือเก่า เอาละผู้ใดมีอหยังมาถามสาวอีสานก็ถามได้เลย ต้องเป็นอาหารอีสานเท่านั้นเด้สิมาบุฟฟงบุฟเฟ่สาวอีสานพาไปกินพิซซ่าเนี่ยบ่กินนะจ๊ะเอาไปเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ